วิธีชงกาแฟอเมริกาโน่น้ำผึ้งเย็นด้วย mokapot ขนาด 3 ครับหม้อต้มกาแฟใบนี้จะสามารถสกัดกาแฟออกมาได้ครั้งละ 100-120 ml เปิดหม้อดึงกรวยออกมา ใส่กาแฟคั่วบดลงไปให้เต็มเลยนะครับ ใช้เมล็ดกาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มได้ตามชอบเลยนะครับ ผมใช้เมล็ดกาแฟคั่วเข้มนะครับ ความละเอียดประมาณนี้ครับ ใส่ลงไปในกรวยได้เลย ใส่ลงไปแล้วก็เคาะให้กาแฟเข้าที่ ใช้ด้ามช้อนกดลงให้กาแฟเรียบ และกดกาแฟลงนิดหน่อย ให้ได้ประมาณนี้ครับ ปัดเศษกาแฟที่อยู่บนขอบออก เติมน้ำ 130 ml ใช้น้ำอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำอุ่นก็ได้ ตามที่เราสะดวกเลยครับ ใช้กระดาษกรองกาแฟ ชุบน้ำให้เปียก นำมาแปะกับตัวกรองหม้อส่วนบนแบบนี้ ใส่กรวยลงไปในหม้อ ปิดหม้อหมุนหม้อเข้าไปให้แน่นนะครับ เรียบร้อยต่อไปนำไปต้ม เปิดเตาไฟฟ้ามาที่ไฟแรงสุด ตั้งหม้อ เปิดฝาดูได้หรือจะไม่เปิดก็ได้นะครับ พอกาแฟไหลออกมาแล้วก็ปิดเตาได้เลยนะครับ พอกาแฟขึ้นมาถึงปากเทก็ยกหม้อลงได้เลย เราจะได้กาแฟที่สกัดออกมา 100 ml พอดี ใส่น้ำผึ้งได้ตามชอบ โดยปกติจะใส่ 30 ml แต่ผมชอบหวานน้อยใส่แค่ 20 ml พอ คนผสมกับน้ำกาแฟให้เข้ากัน เราทำเมนูเย็นเราจะผสมกับน้ำอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเย็นนะครับ แต่จะไม่ใช้น้ำร้อน เติมน้ำลงไป 100 ml คนให้เข้ากัน เตรียมน้ำแข็งใส่แก้ว เทกาแฟลงไปได้เลยครับ เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนูเลยครับ อเมริกาโน่น้ำผึ้ง ทำง่ายด้วยหม้อ mokapot ขนาด 3 ครับ ถ้าชอบและเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ